ชี้ทีเด็ดกับเซียนหมีทุบโต๊ะประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 สวัสดีครับ แน่นอนแล้วครับ ทีเด็ดและข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันมาฝากกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้มี 4 คู่ด้วยกันนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 1 และ FA คัพอีก 3 นะครับ ตี 2:45 นาทีนะครับพรีเมียร์ลีกเบิร์นสลีย์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ที่เหลืออีก 3 คู่เป็น FA คัพนะครับตี 2:15 ปีเตอร์โบโรเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตี 2:30คริสตัลพาเลซเจอกับสโต๊กซิตี้ครับ ตี 2:55มิดเดิลสโบเจอกับสเปอร์นะครับ ก่อนจะไปดู rate ราคานะครับ หากคุณชื่นชอบในการนำเสนอทีเด็ดและข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันของเรานะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอทีเด็ดและข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันในครั้งต่อๆไปนะครับ ไปดูกันที่ราคากันเลยนะครับ คู่แรกของคลิปนะฮะ เบิร์นลี่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้เลสเตอร์ซิตี้ต่อเสมอบวก 10 นะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ ปีเตอร์โบโรเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ คู่ที่ 3 คริสตัลพาเลซนะครับ เจอกับสโต๊กซิตี้คริสตัลพาเลซต่อ 1 ลูกฮะ และคู่สุดท้ายประจำคลิปมิดเดิลสโบเจอกับสเปอร์ สเปอร์ต่อครึ่งควบลูกครับ ไปดูข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบิร์นลี่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เตะเวลาตี 2:45 นาทีนะครับ แข่งกันที่สนามเทิร์ฟมอร์นะครับ บ้านของเลสเตอร์นะฮะ ขออภัยครับ บ้านของเบิร์นลี่ฮะ6 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เบิร์นลี่ชนะ 1 เสมอ 2 แล้วแพ้ให้กับเลสเตอร์ 3 ครับ อันดับในตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้าน เบิร์นลี่อยู่ในอันดับที่ 18 ครับ ยังอยู่ในโซนอันตราย 21 แต้มจาก 24 นัด เลสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่ 13 27 แต้มจาก 23 นัดครับ 6 นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยนะครับ เบิร์นลี่ชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 ฮะ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ชอนไดนะครับกุนซือของเบิร์นลี่นะครับ พาทีมไปเสมอกับคริสตัลพาเลซมา1-1นะครับในเกมล่าสุดนะครับ ทำให้ไม่แพ้มา 3 เกมแล้วครับ ความพร้อมเกมนี้ต้องลุ้นความฟิตของเอริกปีเตอร์ครับแบ็กซ้ายนะครับ บาดเจ็บมาจากเกมล่าสุดนะครับ แต่ก็จะมีชาลีเทเลอร์นะครับ standby ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับ แต่พวกที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วทั้งโยฮันเบิร์กกุดมุนสันนะครับแล้วก็มาเตวีด้านะครับ คนนี้เจ็บไส้เลื่อนนานเลยครับยังลงไม่ได้เหมือนเดิมฮะ ส่วนมักเวล ก๊อกเน่นะครับแล้วก็แอชลีย์เวสต์วูดหายเจ็บกลับมาเป็นสำรองได้แล้วครับ มีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่แกนหลักรายอื่นๆนะครับนิกโป๊ปเจมส์ทาคอฟสกี้เบนมีจอสบาวฮิล เจโรดิเกสแล้วก็วูด เวกฮอสนะครับ อยู่กันครบฮะประจำการในระบบ 4-2-2 ครับ ส่วนเลสเตอร์นะครับลูกทีมของแบรนดอน โรเจอร์นะครับ แพ้วูฟแฮมตันมา1-2 ในเกมล่าสุดนะครับ ก่อนไปถล่มลานเดอร์นะครับ3-1 ในเกมยุโรปนะฮะเมื่อกลางสัปดาห์ เป็นการคว้าชัยนัดที่ 2 ในรอบ 5 เกมครับความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติมฮะ นอกจากยังมีพวกที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นเจมส์จัสติน ติโมธีคาสตานเจมี่วาร์ดี้ไบรอันเบอร์ทาน จอห์นนี่อีแวน เวสลีย์โฟฟาน่าฮะพวกนี้เจ็บครับ การจัดทัพน่าจะมีปรับแกนหลักบางรายครับที่ได้พักมาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับ มาในระบบ 4-3-3 ฮะ ยังอยู่ในโซนหนีตกชั้นนะครับสำหรับเบอร์ลี่ฮะเกมที่แล้วก็ แบ่งแต้มกับคริสตัลพาเลซไปนะครับซึ่ง ทำให้เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ ยังคงไม่ชนะใครนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซส่วนเลสเตอร์นั้นแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีในเกมยุโรปถ้วยใหม่นะครับ แต่ในเกมลีกผลงานก็ยังเร่งไม่ขึ้นสักเท่าไหร่ฮะไม่ชนะใครมาเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้ว ดูแล้วเกมนี้เบอร์ลี่ฮะต้องการแต้มเพื่อหนีตายอยู่แล้วครับ ดังนั้นเจ้าถิ่นเปิดหน้าสู้แน่ครับคู่นี้มีโอกาสออกเสมอเยอะครับ แต่ถ้าจะต้องเลือกให้มีผู้ชนะนะครับโอกาสน่าจะอยู่ที่เลสเตอร์มากกว่าครับ เพราะฉะนั้นเซียนหมีชี้ที่เด็ดครับ เลือกเชียร์เลสเตอร์ซิตี้เลยครับคู่นี้ คู่ที่ 2 ประจำคลิปฮะ เป็นถ้วย FA คัพนะครับ ปีเตอร์โบโรฮะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้เตะกันที่สนามเวสตันโฮมสเตเดียมในเวลา 2:15 ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับคู่นี้ แต่เดี๋ยวเราไปดู 6 นัดหลังสุดในทุกรายการกันสักนิดนึงนะครับ ดูทั้งฝั่งเจ้าบ้านครับ เสมอ 1 และแพ้ 5 ครับปีเตอร์โบโร ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะ 5 แพ้เพียงแค่ 1 เท่านั้นครับ ฟอร์มกำลังแรงเลยฮะ แกรนแม็กแคนนะครับกุนซือของ ปีเตอร์โบโรนะครับ เพิ่งเข้ามารับงานนะครับ รับงานแทนดาเลนเฟอร์กูสันนะ ที่โดนเด้งออกไปนะครับประเดิมงานด้วยการพาทีมแพ้ฮันซิตี้ไป0-3เลยนะครับ และก็เป็นการแพ้3นัดติดนะฮะ แต่ว่าโค้ชคนเก่าของพวกเขานะครับเป็นคนพาทีมเข้ามารอบนี้นะครับหลังจากเอาชนะควีนส์ปาร์คไป2-0ในรอบ4นะครับ สภาพทีมเกมนี้ครับแม็กแคนยังขาดแต่พวกที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วครับเนธานทอมสันแจ็คเทเลอร์ แดนบัตเลอร์โจเอลแลนดอนและก็มาร์คบีเวอร์นะฮะ แต่แกนหลักรายอื่นๆอยู่ครบครับนำทีมโดยโอลิเวอร์นอร์เบิร์นครับกองกลางกัปตันทีมฮะเฮเดนคาวสันฮัลลัมมอร์ตัน ซามูเอลสโมดิกแล้วก็แจ็ค แมริออตฮะจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 ครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลูกทีมของเป๊ปกวาดิโอล่าครับ เข้ารอบนี้ด้วยการถล่มฟูแล่มมา4-1นะครับแล้วก็ไปเอาชนะเอเวอร์ตันมา1-0ในเกมลีกฮะ เป็นการคว้าชัยนัดที่4ในรอบ5เกมครับสภาพทีมเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรรบกวนครับ พวกที่เจ็บก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มทยอยกลับมากันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกราเบียลเชซุส แจ็คกิลิตฮะ การจัดทัพนัดนี้เชื่อว่ายังคงเน้นอยู่เหมือนในรอบก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็จะมีการปรับทัพอยู่พอสมควรครับเพื่อเก็บตัวหลักบางรายครับ เอาไว้เล่นในศึกดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้นะครับ มันจึงเป็นโอกาสของพวกตัวสำรองอย่างคลายวอลเกอร์ นาธานอาเก้อเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก แฟร์นันดินโย ริยาดมาเลสนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในระบบ 4-3-3 ฮะ งานสบายครับลูกทีมของเป๊ปกวาดิโอล่านะครับแม้ว่าจะต้องมา เป็นทีมเยือนนะครับ แต่คู่แข่งเนี่ยเป็นทีมบ๊วยของลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ดูยังไงก็ เหนือกว่าบานเลยครับ เกมไม่น่าพลิกล็อกฮะมาตรฐานต่างกันลิบลับเชื่อว่าจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้จะบุกไปคว้าชัยฮะ ผ่านเข้ารอบต่อไปแบบง่ายๆครับอยู่ที่ว่าจะยิงได้เท่าไหร่ฮะ ราคาคู่นี้เนี่ยมันบังคับให้ซิตี้ชนะ4ลูกนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับเซียนหมีชี้ทีเด็ดเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ฟอร์มแรงขนาดนี้ไม่เชียร์ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ส่วนคู่ที่ 3 ของคลิปนะครับ ยังอยู่ที่ FA ครับครับคริสตัลพาเลซเจอกับสโต๊กซิตี้ แข่งกันที่เซลเฮิร์สปาร์คนะครับบ้านของคริสตัลพาเลซนะฮะ6นัด หลังที่ได้พบกันครับ คริสตัลพาเลซชนะ 5 นะครับพลาดท่าแพ้เพียงแค่1ฮะ ดูนะ6นัดในทุกรายการนะครับหลังสุดนะครับ คริสตัลพาเลซ ชนะ2เสมอ3แล้วแพ้1ครับ ส่วนสโต๊กเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้2ครับ แต่คงเส้นคงวาฮะ กุนซือพลาติกวิเอล่านะครับ กุนซือของคริสตัลพาเลซนะครับ พาทีมเข้ามาในรอบนี้เนี่ย โดยการเอาชนะฮาร์ตลีพูลมา2-0นะครับ และกันในเกมลีกไปเสมอเบอร์ลี่มา1-1ฮะทำให้ไม่แพ้ใครมา2เกมแล้วครับนัดนี้ยังไม่มีโจเอลวอร์ดครับ แล้วก็เนธานเฟอร์กูสันนะครับ ส่วนการจัดทัพเชื่อว่ายังไงก็ปรับแน่นอนครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสำรองบางรายนะครับได้กลับมาออกสตาร์ทบ้าง อาจรวมไปถึงบิเซนเต้ไกวต้าประตูมือหนึ่งที่หายเจ็บเข่ากลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วครับ มาในระบบ 4-3-3 ครับ ส่วนสโต๊กซิตี้นะครับกุนซือไมเคิลโอนิลนะครับพาทีมเข้ารอบนี้ด้วยการบดชนะวีแกนมา2-0ก่อนจะไปแพ้บอร์นมัธ1-2ในเกมลีกฮะเป็นการแพ้2นัดติดในลีกครับ สภาพทีมเกมนี้ไม่มีมอร์แกนฟ็อกครับติดโทษแบน แล้วก็มีคนที่เจ็บอยู่แล้วก็พวก อับดัลลาซิมาจอร์จไทมอน เจเดนฟิโลจีนเบเดสนะฮะ แฮร์รี่สุตตาแล้วก็มาริโอวาลันซิตนะครับพวกนี้เจ็บอยู่แล้วนะครับระบบการเล่น 3-5-2 ยังคงเก็บแต้มมาได้อย่างต่อเนื่องนะฮะในเกมลีกนะครับสำหรับพาเลซนะฮะ แม้ว่าจะเสมอกับ เบอร์ลี่มานะครับ แต่6เกมหลังสุดของพวกเขานั้นแพ้มาแค่หนเดียวฮะ ทางฝั่งสโต๊กซิตี้ผลงานก็ยังขาดความแน่นอนเช่นเคยฮะเกมที่แล้วแพ้บอร์นมัธ4เกมหลังสุดไม่ชนะใครดูแลเกมนี้คริสตัลพาเลซคุณภาพทีมยังเหนือกว่าเยอะครับ รวมทั้งเกรดของลีกด้วยฮะดังนั้นเนี่ยเซียนหมีชี้ทีเด็ดเชียร์คริสตัลพาเลซครับ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับของลีกนะครับยังอยู่กันในศึก FA คัพอังกฤษนะครับตี 2:55 มิดเดิลสโบเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เตะกันที่ริเวอร์ไซด์สเตเดียมนะครับ6นัดหลังสุดฮะ มิดเดิลสโบชนะแค่1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป4ครับ6เกมหลังสุดนะครับในทุกรายการของทั้งคู่มิดเดิลสโบชนะ2เสมอ2แพ้2ครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยชนะ3แพ้3ครับไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่คริสไวเดอร์นะครับกุนซือของมิดเดิลสโบฮะ พาทีมอยู่ในอันดับที่8ของตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับ ฟอร์มหลุดมาในเกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์ฮะบุกแพ้บาร์ลี่มา2-3เป็นการแพ้เกมที่2จาก3เกมหลังสุดครับ นัดนี้เนี่ยแมตต์ครูกฮะกองกลางพ้นโทษแบนครับยังขาดแค่มามาร์คโบล่าครับแบ็กซ้ายที่เจ็บนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรฮะ มาในระบบ 3-5-2 ครับส่วนทีมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้มีนักเตะบาดเจ็บอยู่แล้วครับส่วนใหญ่หน้าเดิมลูคัสมูล่าตาเฟตทังกังก้าโอลิเวอร์สคิป โรดิโกเบนทันคูนอกนั้นไม่มีปัญหาครับแฮร์รี่เคนซนเฮืองมินฮอยเบิร์กแฮร์รี่วิงไดเออร์โรเมโล คูลูปเชสกี้ยังอยู่ครบครับมาในระบบ 3-4-2-1 ครับเจ้าบ้านมิดเดิลสโบเนี่ยผลงานของทีมในช่วงหลังอาจจะ หลุดแพ้มาบ่อยฮะ เกมที่แล้วเป็นการแพ้มาต่อบาร์ลี่ฮะทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดพวกเขานั้นแพ้ไปถึง 2 เกมครับส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ กลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งในเกมที่แล้วนะครับบุกถล่มเอาชนะลีดมาได้นะครับ ซึ่งทำให้ 3 เกมหลังเนี่ยพวกเขานั้นชนะมา 2 เกม แต่ฟอร์มเขาไม่แน่นอนครับนัดที่ควรชนะก็ไม่ชนะครับ นัดที่ควรจะแพ้ก็กลับชนะมาซะอย่างนั้นนะดูแล้วเกมนี้มิดเดิลสโบเป็นรองพอสมควรครับ แต่สเปอร์เนี่ยฟอร์มมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่สม่ำเสมอนะครับมิดเดิลสโบได้เปรียบนิดๆที่เล่นในบ้านครับ วันนี้ไม่น่าแพ้ให้สเปอร์ครับ เซียนหมีชี้ทีเด็ดเชียร์มิดเดิลสโบครับ เดี๋ยวลองมาสรุป4คู่ทีเด็ดกันสักนิดนึงนะครับ ประจำคลิปวันที่ 1 มีนาคม 2565 ครับ คู่แรกนะฮะ เบอร์ลี่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ต่อเสมอบวก 10 นะครับ คู่นี้ชี้ทีเด็ดต่อเลสเตอร์ซิตี้ครับ คู่ที่ 2 ปีเตอร์โบโรครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ ชี้ทีเด็ดต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่ที่ 3 คริสตัลพาเลซเจอกับสโต๊กซิตี้ราคาคริสตัลพาเลซต่อ 1 ลูก ชี้ทีเด็ดต่อคริสตัลพาเลซครับ คู่สุดท้ายมิดเดิลสโบเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ราคาท็อตแนมฮอสเปอร์ต่อครึ่งลูกครับ ชี้ทีเด็ดลองมิดเดิลสโบนะครับ อย่าลืมนะครับหากคุณชอบ การนำเสนอทีเด็ดและข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันของเรานะครับกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ YouTube Channel เซียนหมีทุบโต๊ะด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนโชคดีนะครับทุกคนนะฮะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ